สวัสดีค่ะ มาพบกับ episode แรกนะคะ หรือคลิปแรกของเรา เกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องไพ่ทาโร่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ อาจจะยังไม่เคยมีความรู้มาก่อน แต่มีความสนใจที่จะอยากเรียนรู้เกี่ยวกับไพ่ทาโร่นะคะ เราจะพูดกันถึงเรื่องที่มาที่ไป แล้วก็โครงสร้างของไพ่ แล้วก็จะทำคลิปออกมาเป็นคลิปสั้นๆ วันนี้อาจจะคุยกัน เรื่องที่มาที่ไปก่อนแล้วหลังจากคลิปนี้เราก็จะมาดูกันถึงวิธีการต่างๆ แง่มุมต่างๆ ในฐานะที่ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการดูไพ่ทาโร่ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไพ่ทาโร่ในที่นี้ เป็นลักษณะและแนวคิดที่ไม่ได้ใช้การท่องจำ ไม่ได้ใช้การ จดจำความหมายเพื่อมาบอกต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่เคยจดจำความหมายหรืออะไรมาแล้วดีค่ะ มันเป็นเรื่องดีที่เราพอจะรู้เข้าใจเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆ แต่อยากให้ วางเรื่องของการทำการจดจำตรงนั้นลง แล้วก็มาทำความเข้าใจกับไพ่ทาโร่ในแบบที่เปิดกว้างขึ้นนะคะ ทีนี้ถามว่าเปิดกว้างขึ้นเนี่ยยังไง ก็มาดูอันนี้คือ ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่ใช้คำว่า intuition หรือว่าญาณทัศนะหรือปัญญาญาณเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่อง นอกเหนือธรรมชาติ หรือเป็นเรื่องเกินจริง หรือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ใครๆทำไม่ได้แล้วก็ทำได้คนเดียวนะคะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า intuition เนี่ยเป็นเรื่องที่ ทุกคนมี สิ่งเหล่านี้อยู่ในตัว จะเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้สัญชาตญาณหรือว่าทักษะตรงเนี้ย มากเท่า ที่ควร หรือคือมันเป็นทักษะในการเอาตัวรอดอะพูดง่ายๆ แต่เราไม่ได้ใช้มันนานแล้ว แล้วเราก็อยู่ในสังคมหรือสภาพแวดล้อมที่เราลืมที่จะใช้ ทักษะตัวเนี้ย ไปเลย แล้วทักษะตัวนี้มันจะเกิดขึ้นก่อนต่อเมื่อเราสงบ แต่ว่าเราใช้ชีวิตประจำวันนะขณะนี้ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตประจำวันแบบ เคร่งเครียดนะคะ มีเรื่องของเวลา มีเรื่องของปัจจัยและแรงกดดันต่างๆ ทำให้เราไม่ใช้ส่วนนี้ของเราเท่าที่ควร ซึ่งมันก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ซึ่งไม่ได้รับการดูแล เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถ้ามาเรียนรู้ไพ่ทาโร่แล้วเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะฝึกฝน ในการที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาวะที่สงบผ่อนคลายได้ด้วย พอเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยพอมันสงบสะอาดใช้การตรึกตรอง น้อยลงแต่ใช้ การเปิดประตูสู่ญาณทัศนะมากขึ้น ซึ่งเราจะพูดถัดๆไปในคลิปถัดๆไปนะคะ แต่ให้เข้าใจไว้ก่อนว่าทำไมเราถึงใช้ชื่อนี้ แทนที่จะเป็นทาโร่อย่างอื่นนะคะ ทีนี้คนที่เข้ามาเรียนด้วยกันตอนนี้รู้ไว้ว่าเราจะพูดทีละสั้นๆทีละเรื่องก่อน วันนี้ก็คิดว่าก็จะพูด2เรื่องก็คือเรื่องประวัติความเป็นมาเป็นไป แล้วก็ อาจจะเป็นแนะนำให้รู้จักกลุ่มไพ่ที่เรียกว่า Major Arcana ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยจะมาดูกลุ่มไพ่ที่เรียกว่า Minor Arcana กันทีหลัง อย่าตกใจกับเรื่องของคำพูดหรือศัพท์แสงที่มันอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราคุ้นเคยกับไพ่ จับเขาบ่อยๆ รู้จักเขาบ่อยๆ ทำความเข้าใจแล้วก็ตีสนิทกับเขาบ่อยๆ เราจะรู้สึกเองว่า คุณจะมีเพื่อนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือไพ่ทาโร่นะคะ ทีนี้มาดู ประวัติสั้นๆคร่าวๆนะคะ สาเหตุที่ก็ต้องพูดถึงเรื่องประวัติเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราจะต้องไปจดจำว่ามาจากไหนทำอะไร แต่ก็จะเน้นให้ฟังว่าจริงๆทาโร่มันเริ่มจากการที่มันเป็นเกมการ์ด มันเป็นงาน art ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ในแผ่นการ์ด แล้วก็เป็นการเอามาเล่นกันในวงสังคมชั้นสูง และหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนที่จะเอา ไพ่เนี่ยมาเป็นการดูทำนายทายทัก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของคนที่ชอบในการสังสรรค์นะก็ต้องหาวิธีการในการ entertain ผู้คนถูกไหมคะ ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็น สิ่งที่ฮิตขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทอดกันต่อๆมา ไพ่ชุดแรกๆเนี่ย บางที่ก็บอกว่าเริ่มมาจากอิตาลี บางที่ก็บอกว่า เอ๊ะ คนจีนก็เล่นไพ่นะ มันอาจจะมาจากตรงไหนก็ได้ ไม่มีใครบอกได้ แต่จุดที่สำคัญที่ก็อยากจะบอกก็คืออันนี้ค่ะ เรื่องของไพ่ชุดที่ เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้มากๆเลย มันเริ่มในปี 1909 ซึ่งผ่านมา100กว่าปีแล้วเนี่ย คือไพ่ที่ชื่อว่า The Rider Waite Tarot Card ซึ่งเป็นไพ่ที่ก็จะแนะนำให้คนที่เป็นมือใหม่ทุกท่านเนี่ย ใช้ไพ่ชุดนี้ก่อน มันเป็นเหมือนไพ่แม่บทดีกว่า แล้วมันก็เป็นแม่บทหรือว่าเป็นต้นแบบของไพ่ อื่นๆในยุคต่อๆมานะคะ ทีนี้ ไพ่ Rider เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะคนที่วาดภาพเนี่ยคือคุณพาเมล่าโคสมิธเนี่ย เขาวาดภาพขึ้นมาโดยใช้ระบบสัญลักษณ์ แล้วก็มีการรวบรวม ระบบความคิดหลายอย่างนะคะ รวมทั้งเรื่องของ ทางศาสนาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้าใจเรื่องทางศาสนาของทางฝั่งตะวันตกก็จะเข้าใจไพ่ นี้ได้มากขึ้นในเรื่องของบริบทของสังคม แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือไพ่ชุดนี้ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นที่มันเรียก Rider Waite เนี่ยเพราะว่าบริษัทที่เป็นสำนักพิมพ์ชื่อ Rider คนที่เขียนคำจำกัดความของไพ่เนี่ยชื่อ A.E. Waite ซึ่งจริงๆก็มีไพ่ของคุณอาร์เธอร์เนี่ยอาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ดเวดเนี่ยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้อยคำมันจะเป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างจะ โบราณนิดนึง ซึ่งเวลาเราตีความมันอาจจะไม่เหมือนกับมุมมองในทัศนคติของศตวรรษนี้นะคะ มันผ่านมาศตวรรษหนึ่งแล้ว แต่ว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่ก้อยแนะนำเลยค่ะ ให้ทุกคนควรจะเริ่มจากไพ่ชุดนี้ เพราะมันเป็นไพ่เบสิก แล้วมันจะเป็นไพ่ที่ทำให้เราเวลาที่เราหลับตานึกอ่ะ เราจะนึกกลับมาที่ไพ่ชุดนี้ก่อนนะคะ และไพ่ชุดนี้มันผ่านมา100 ปีเนี่ยมันทำให้ พูดว่ายังไงดี มันกลายมาเป็นลิขสิทธิ์ของสาธารณชนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่พอจะรู้เรื่องลิขสิทธิ์ก็จะพบว่าไพ่เนี้ยมันก็จะไม่มีเจ้าของ และมันกลายเป็นของสาธารณชนไปแล้ว ก็คือเป็นของ Public ไปแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง Major Arcana นะคะ Major Arcana ก็คือไพ่ตั้งแต่ 0 ถึง 22 เป็นไพ่กลุ่มที่สำคัญมาก ทำไมถึงเรียกว่า Major Arcana เพราะว่า Major Arcana เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ เห็นภาพใหญ่ของชีวิตอะจะพูดว่ามันเป็นไพ่ที่เห็นลักษณะที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวของชีวิตของเราเหมือนกัน แล้วก็ ไพ่ Major Arcana เนี่ยมันมี 22 ใบ แต่ว่าเขาเรียงลำดับจาก 0 ถึง 21 หรือ 1 ถึง 0 ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะเอาไพ่ใบแรกที่ชื่อว่า The Fool เนี่ยมาขึ้นก่อน หรือว่าจะเอาไว้ตอนจบ แต่สำหรับตัวก้อยเองเนี่ยก้อยมักจะเอาไพ่ The Fool ซึ่งเป็นไพ่0เนี่ยขึ้นก่อน เพราะว่าก้อยมองว่า เนี่ยมันคือ เส้นทางการเดิน ของชีวิตคนเราเนี่ยแหละ และไพ่ชุด Major Arcana เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันในคลิปถัดไปนะคะ ก็คือมันจะมีไพ่ The Fool The Magician High Priestess Empress The Emperor The Hierophant The Lover The Chariot Strength The Hermit Wheel of Fortune Justice แล้วก็ Hangman ไพ่ Death Temperance The Devil The Tower The Stars The Moon The Sun Judgment แล้วก็ปิดด้วยไพ่ The World ซึ่งวันนี้เราอาจจะฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปใครที่สนใจที่จะเข้ามาดูรายละเอียดของไพ่นะคะ ก็จะให้ไว้เป็นลักษณะของ keyword แล้วเราจะคุยถึงไพ่แต่ละใบความหมายของไพ่ Major Arcana กันอีกทีสำหรับวันนี้ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ